เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งแย่งเม้นแลกกัน ฝากกดไลค์ก่อนได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นเองโอเค วันนี้ผมได้ไปสมัครเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง และได้เจอกับคุณครูสุดน่ารักอีกหลายคน และเพื่อนร่วมห้องสุดวุ่นวาย โอเคแล้วเราจะไปดูกันว่าใน1วันของผมกับการเป็นนักเรียนที่จะรอดหรือเปล่า โอเคแล้วเราจะไปดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง บอกเลยฮาแน่นอน <laughs> ครูสุดน่ารักกับนักเรียนสุดปั่นป่วน สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ยฉันเจออะไรเนี่ย กลุ่มคนไทย กลุ่มคนไทย นี่ไงฉันเจอแล้วกลุ่มคนไทย โรงเรียนเด็กโต หานักเรียนค่ะ เลี้ยงหนูไหม เราอยากเป็นนักเรียนจังเลย คุณครู รับผมไหม ผมจะเป็นนักเรียนเนี่ยฮะ นักเรียนเป็นได้หมดค่ะ ไม่จำกัด ผมขอสมัคร เย้ฉันเป็นนักเรียนโอ้สวัสดีครูโพนี่ที่จริงแล้วเป็นแมวแต่เป็นครูแทน สวัสดีครับครู ผมชื่อสงคราม เฮ้ยเขาต่อแถวด้วย <laughs> อนุญาตเขาบอกโอ้ my god โอเค เอ้ยอันนี้เป็นกิฟคนทำอาหาร ผมหิวข้าวมาถึงก็หิวข้าวเลยนะเด็กชายสงคราม เฮ้กินอะไรคะ เอากะเพราไก่ไม่ใส่ไก่ <laughs> กะเพราไก่ไม่ใส่ไก่ เอาแม่ค้างงอะดิ ค่ะ เอาเขาจะทำกะเพราไก่ไม่ใส่ไก่ให้ผมเหรอท่านผู้ชม <laughs> จะเป็นยังไงวะ ไปนั่งกินดีๆนะคะ เดี๋ยวหก <laughs> เฮ้ยใครบังอาจแหกกฎโรงเรียนเนี่ยฮะ น้องน้ำขิงเด็กนักเรียนไหนอะแม่ครัว เอานี่เหรอกะเพราไก่ไม่ใส่ไก่แต่เป็นสเต็กแทนอู้น่ากินจังเลยไหนอะกินไงกินไม่ได้แม่ครัวกินไม่ได้ เดี๋ยวกินกล้วยกับแอปเปิลแทนก็ได้ <laughs> เอาหยิบไม่ได้อ่ะ กินไม่ได้อ่ะครับ มันหยิบไม่ได้แม่ค้าทำไง เอาเขาทำกับข้าวเสร็จเขาล้างมือ เอามาให้ผมดีมันกินไม่ได้เนี่ย ผมจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย <laughs> กินข้าวไม่ได้เลย เฮ้ ผมกินไม่ได้จริงๆเนี่ยท่านผู้ชมดูดิอ๋อเขามาแปรงฟันอะไรตอนนี้แม่ครัวฮะ แล้วเขามาให้แปรงสีฟันผมทำไมเนี่ย ผมยังไม่อยากแปรงฟัน ผมแปรงมาแล้ว ไหนคุณครูใหญ่อยู่ไหนวะครูใหญ่อยู่ไหน แล้วใครมาใส่เสื้อผ้า ใส่อะไรวะ โอ้โรงเรียนนี่มันช่างวุ่นวายจังเลย เดี๋ยวแล้วครูใหญ่ไปไหนเนี่ย ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมยังไม่ได้กินจริงๆนะเนี่ยเฮ้ ผม แม่ครัวให้ข้าวผมแล้วทำไมช้อนอะไรอันนี้มันแปรงสีฟัน <laughs> แกให้แปรงสีฟันฉันมาทำไมแม่ครัวไม่นะเอามาดีเอามานี่เนี่ยฉันจะกินข้าว ขอบคุณค่ะครูสวยที่สุดในโลกไหนครูคนสวยอยู่ไหน ไอ้ทำไมมีแต่ผู้หญิงอย่างวันนี้ผมผู้ชายคนเดียว <laughs> เดี๋ยวผอ.ไปทำงาน ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมผอ.ออกก่อนนะอะไรวะ ครูขาหนูขอเป็นครูได้ไหมคะเอ้านักเรียนจะเลื่อนขั้นเป็นครูแล้วเหรอท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวปล้นโรงเรียนเลยนี่ฮะ เอาใครนี่ไปทำงานในโถส้วมก่อน แนวไหนอะไรนี่พวกเธอดูแลเด็กดีๆนะอ้าวผอ.ผมไปไหนละมาสมัครครับเฮ้ยมีคนมาสมัครเรียนอีกว่ะเฮ้ยต้อนรับเด็กใหม่สวัสดีเด็กใหม่เด็กใหม่อยู่ไหนวะ โรงเรียนเอเชียเด็กโตอันนี้น่าจะเป็นป้ายที่มาตั้งใหม่นะ แน่เด็กใหม่ไปไหนละเอ้ยสวัสดีเด็กหน่อย สวัสดีเด็กน้อยเด็กใหม่ ชื่ออะไรหรอเด็กใหม่ผมก็เป็นเด็กใหม่นะแต่ผมมาก่อนเขาไงผมก็เลยถามเขา <laughs> สวัสดีเด็กใหม่แกชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยเด็กใหม่แกได้ยินฉันพูดปะเนี่ย <laughs> เอ้าเด็กใหม่ว้าหายไปไหนไม่รู้ท่านผู้ชม แนวไหนวะเนี่ย ทำไมโรงเรียนนี้มีแต่ครูจังวะไม่มีนักเรียนเลยเว้ยก้อนเมฆโสดครูดูแลเด็ก ถึงเวลาเรียนหรือยังครับคุณครู ผมอยากเรียนแล้วคุณครูหันหน้ามาทางผมหน่อยดิครูใหญ่กลับมาแล้วเหรอเมื่อไหร่จะถึงเวลาเรียนนี่ไม่รู้ อ้าวผมมาเรียนนะเนี่ยผมจะเรียนหนังสือคุณครู สอนวิชาอะไรหรอวันนี้คุณครู <laughs> จะได้เรียนไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแต่ครูนะท่านผู้ชม นักเรียนมีแต่ผมคนเดียวหรือเปล่าวะ นี่ไงกระดานมาละคุณครูตั้งกระดานละครูพลอยค่ะครูพลอยอะไรวะ ไหนครูพลอยมาสอนผมทีเขาติดตั้งกระดานตามดิฉันมาค่ะอะไรวะนักเรียนทุกคนเข้าเรียน3 บวก 1เท่ากับ4เฮ้ยเขาเขียนโจทย์มาแล้วว่ะท่านผู้ชมใช่ไหมครูผมบวกเลขถูกหรือเปล่า วิชาคณิตศาสตร์นี่ไงนักเรียนมาอีกแล้ว1คนน้ำขิงอายุ9ขวบถูก1 บวก 1เท่ากับ2เย่เย่ ถูก <laughs> เป็นไง บวกเลขถูก คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์เอาท่านผู้ชมนักเรียนคนหนึ่งเขาลุกหนีจากโต๊ะไปแล้วอ้าวไม่นะเดี๋ยวครูเขามาแก้กันนะ3 บวก 3เท่ากับ6ใช่ไหมคุณครูผมเก่งไหมครับผม เป็นไงผมตอบถูกด้วยนี่ผมเต้นเลยตอบถูก <laughs> นั่งเรียนต่อเย่เย่ครูไปไหนหมดวะ นักเรียนไม่เข้าห้องอ่ะน้องน้ำขิงเขาโดดเรียนคุณครูโหอะไรวะ อ๋อน้ำขิงเขาจะมาเขียนกระดานเองเลยเนี่ย จบผัก ได้อะไรวะอ๋อพักได้ หมดคราบแล้วเหรอคราบดิคราบบ้าอะไร คราบอันนั้นมันคราบสกปรก <laughs> สะกดผิดท่านผู้ชมขออภัยโอเคพักกินข้าวได้เอาแม่ครัวไปไหนอ่ะเดี๋ยวผมทำเองเลยนะเนี่ยโอ้ยค่ะพวกนี้มากวนจังเลยอะไรวะครูใหญ่บ่นอะไรวะครูใหญ่เฮ้ยสวัสดีเบคอน มีทหารมาตรวจโรงเรียนเหรอ สวัสดีคุณทหารเบคอนมาตรวจการมาท่านผู้ชม <laughs> มาตรวจโรงเรียนของเรานะทหารเบคอน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะพวกฉันเป็นนักเรียนโรงเรียน แกจะมาตรวจโรงเรียน พี่40,000เลยนะ4000อะไรวะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะที่นี่จัดเองอะไรวะ ที่นี่คือโรงเรียนค่ะซื้อมา40,000 บาท ครูใหญ่ครับ ครูใหญ่ไม่คุยกับผมเลยครูใหญ่ ครูใหญ่ จัดวันฮาโลวีนที่บ้านคุณพลอยนะคะ คือก็จะมีงานวันฮาโลวีนด้วยเหรอ เอาอะไรดีคะเอาข้าวขาหมูครับ <laughs> จะได้กินข้าวไหมเนี่ย ให้น้องน้ำขิงกับผมเป็นนักเรียนอยู่2 คนนะ ทหารเบคอนไปไหนละเด็กๆเตรียมตัวย้ายบ้านอ้าวไปไหนอ่ะครูย้ายไปไหนอ่ะถึงกับย้ายเลยเหรอคุณครูถึงกับย้ายเลยใช่ไหมเนี่ย ครูพลอยไปซื้อบ้านหลังใหม่ ไหนว่าบ้านครูพลอยอยู่ไหน สรุปโรงเรียนเราก็หายไปนะท่านผู้ชมก็คือ เราจะได้ย้ายไปที่ใหม่หรือเปล่าเอาหลังไหนก็ได้ใช่ไหมครูใหญ่ มาแล้วท่านผู้ชมบ้านครูพลอยของเรานะก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหมเนี่ยที่นี่คือโรงเรียนอินเตอร์ค่ะ เดี๋ยวฉันปล้นก่อนไปดีปะเนี่ยท่านผู้ชมในตู้เซฟอยู่นี่นี่ นี่เราต้องออกกำลังกายท่านผู้ชมรักสุขภาพ <laughs> เราเป็นนักเรียนออกกำลังกายอู้มีสระน้ำด้วยบ้านครูพลอยห้องลับมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงห้องลับ นี่อยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่น่าจะบ้านเกมพานนะ เด็กๆขึ้นมาข้างบนก่อนไปเรียนครูใหญ่บังคับให้ไปเรียนเลยโอเค ในโต๊ะนักเรียนอยู่ในห้องเนี่ยครับผมจะมาเรียนแล้วครับครูใหญ่ อะไรฉันจะออกจากเกมแล้วถ้าครูใหญ่มาฝากก็บอกครูใหญ่ด้วยนะว่าฉันไม่อยู่อ้าว คุณครูจะออกแล้วเหรอนี่ฮะโอเคผมก็จะออกเหมือนกันโอ้ฉันรู้สึกสนุกมากเลยที่ได้เป็นโรงเรียน ที่ได้เป็นนักเรียนโรงเรียนนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเป็นนักเรียนของเรา1 วันนะท่านผู้ชมใน Brookhaven นะ ส่วนมากจะมีแต่คุณครูนะนักเรียนมี2 คนนะที่จำได้ก็คือน้องน้ำขิงแล้วก็มีคนมาสมัครแล้วก็ออกไปนะโอเคนะครับผมวันนี้ก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับการเป็นนักเรียนนะ โอ้โรงเรียนก็ได้หายไปแล้ว2 ทีเลย <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เด็กชายสงคราม